สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้พบกับครูมาลีสินนอกนะคะ ในวิชาภาษาไทย ภาษาพาที วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาในบทที่6ค่ะ เรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะ เด็กๆคงจะได้อ่านรู้จักคำนำเรื่องไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เนื้อหาในบทนี้ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ บทที่6โรงเรียนลูกช้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ ใบโบก ใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก คำว่าควานก็หมายถึงคนเลี้ยงช้างนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วยได้กินอ้อยเป็นกำลังใจค่ะสำหรับเนื้อเรื่องนะคะ ใบโบกใบบัววันนี้ที่เราเรียนกันนะคะ ก็เรื่องของโรงเรียนลูกช้างนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าลูกช้างก็ไปโรงเรียนนะคะ ส่วนเด็กๆก็ต้องเรียนหนังสือเหมือนกันนะคะ เราอ่านเนื้อเรื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ